สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมอคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดู Fizz mid lane กันฮะเกมนี้เจอกับโซอี้ที่ mid lane เนาะ ดูจากแชมเปี้ยนแล้วเนี่ยเหมือนจะง่ายนะแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ง่ายเลยครับเพราะว่าโซอี้เนี่ยเป็นตัวที่มี damage แรงมากๆนะ แล้วถ้าเราไปเผลอโดนหลับเขาเมื่อไหร่เนี่ยก็คือว่ายังไงก็โดน skill ฮะเพราะว่ามันหนีไม่ได้เนาะต้องกระโดดหลบตั้งแต่ก่อนที่จะโดนแล้วอะ ซึ่งบางจังหวะเนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะเจอโซอี้นะช่วงต้นเกมก็ต้องยอมเนาะให้เขาดันเลนมาแล้วก็อย่าไปเสียเลือดเยอะนะเพราะว่าถ้าเสียเลือดเยอะเมื่อไหร่เนี่ยจะยืนกับโซอี้ลำบากมาก เพราะว่าเขามี Ignite เนาะแล้วก็เอา rune เป็น Electrocute มาด้วยนะฮะ Fizz เนี่ยจะปล่อยเลนปล่อย wave หมดเลยนะจะไม่ค่อยลาดเลยฮะ แล้วเกมนี้นะฮะป่าของทีมตัวเองเนี่ยเป็นเกฟด้วยนะก็อาจจะทำให้มา gank ได้ยากหน่อยนะเพราะว่าเกฟเนี่ยปกติของเขาเนี่ยเป็นตัวฟาร์มเนาะเป็นตัวฟาร์มเป็นตัว invade เพราะฉะนั้นจะให้มา gank เนี่ยก็อาจจะทำได้ยากนะ Fizz นะข้อดีก็คือเป็น assassin ที่แรงมากๆนะแล้วก็เป็นตัวที่พิ้วมากๆมี ulti ในการเปิด fight ได้ซึ่งดีมากๆนะเป็นตัว assassin ที่สามารถเปิด fight ได้เนี่ยแต่ว่าข้อเสียก็คือถ้ามันไม่เกิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปกันใหญ่นะคือไปสุดเลยนะต้อง snowball นิดนึงนะฮะ แล้วก็จะไม่มี skill ลัด minion แบบว่าตัวอื่นๆเหมือนเซตเหมือนอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถปาดาวกระจายลัด minion ได้นะฮะ Fizz เนี่ยจะแบบว่า ต้อง kill อย่างเดียวเลยก็ว่าได้นะถึงจะเกิด ถ้าให้ฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่อะ Fizz นะฮะก็อัพเป็น skill E นำเนาะแล้วก็ skill W ตามอะ skill E เนี่ยเป็น skill ที่ดีมากๆใช้ในการหลบ damage ใช้ในการทำ damage ในการเคลียร์ wave นะแทบจะทำได้ทุกอย่างเลย skill E เนี่ย แล้วตัดสินใจกลับบ้านเหรอฮะว้าว เป็นจังหวะกลับบ้านที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะจังหวะแบบนี้เนี่ย โอ้ เฮ้ยจังหวะนี้ดีฮะตัดสินใจกลับบ้านนะเพราะว่าตัวเองเป็น assassin แล้วถ้ามีจังหวะในการกลับบ้านดีๆเนี่ยมันทำให้ยืนเลนง่ายขึ้นนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ซี เอส แทบจะเท่าตัวหนึ่งเลยนะของโซอี้นะฮะ กลับบ้านไปขึ้นเป็น Dark Seal กับรองเท้ามาเนาะเดี๋ยวต้องมาดูว่าจะทำยังไงต่อหลังจากกลับบ้าน ออกสแกนมาเลยเกมนี้ออกสแกนเร็วมากๆนะ แล้วโซอี้ก็น่าจะกลับบ้านเช่นกันนะ Fizz ก็ตัดสินใจดันเลนเนาะ ตอนนี้เลเวลหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วตัดสินใจเดินฝั่งข้างล่างนะ โอ้ฝั่งข้างล่างเลือดไม่เต็มมาเลือดเหลือคนละครึ่งหลอดนะเรา wave กำลังจะเข้าฮะเดี๋ยวมาดูจังหวะนี้กันแต่ว่า Fizz เนี่ยไม่มีสแกนนะอาจจะเดินผ่านวอร์ด มาแล้วฮะเพราะว่าบิดแข้งเนี่ยเดินมาวอร์ดอ้าวแล้วบิดแข้งเดินลงไปข้างล่างพร้อมกับเล็กไซฮะแล้วจังหวะนี้ข้างล่างมีการ fight กันฮะ Fizz กระโดดข้ามกำแพงมาแล้วตอนนี้โผล่มาข้างหลังไคซาแล้วนะฮะแทงใส่ minion ไปปา ulti ใส่เล็กไซแล้วตอนนี้พยายามทำ damage ใส่ไคซาอยู่นะ อู้แล้วยังไงฮะ อ่า Fizz ไม่ได้ kill เลยนะฮะ มันต่อเนื่องจากจังหวะกลับบ้านครั้งแรกอะเห็นปะกลับบ้านปุ๊บเขากลับมาโซอี้กลับบ้านพอดี Fizz มีจังหวะได้ดันก่อนพอดันก่อนเดินมา gank เลนล่างนะฮะ ได้มาสาม kill ข้างล่างเมื่อกี้นี้ โอ้แล้วเกฟเปิดมังกรอยู่นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย mid lane โดนดันนะทำให้ไม่สามารถไปช่วยได้นะถ้าโซอี้โผล่ไปก็อาจจะทำให้เกฟต้องปล่อยมังกรตัวนั้นฮะ แต่ว่าเหมือนว่าโซอี้จะเดินไปไหนฮะจะกลับบ้านอีกแล้วเหรอ เพราะว่าไม่โผล่ที่หลุมมังกรนะ โอ้โซอี้น่าจะกลับบ้านนะ แล้ว Fizz นะฮะ ultimate ขึ้นเมื่อไหร่ก็เดิน gank เลยนะ เดินไปที่เลนบนนะตอนนี้ทีนาแมเลือดเหลือนิดเดียวนะแต่ว่าน่าจะยังมี ulti อยู่นะแล้วเดินมาเจอเล็กไซไปตัดใจกดแฟดใส่เล็กไซแล้วปา ulti แบบว่า predict flash ฮะงำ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 ได้มาหนึ่ง kill ฮะจากการเดิน roam นะแล้วตอนนี้วิ่งไปหาทีนาแมแล้วทีนาแมมี ulti อยู่นะโอ้แต่ว่าไม่มีละฮะหรือว่าไม่ตัดใจใช้ ได้มาสอง kill จากการเดิน roam นะโอ้ โซอี้เดินขึ้นมาแต่ว่าเหมือนว่าจะเดินตามไม่ทันนะ กลับเข้าเล่นมาอีกครั้งฮะตอนนี้เทมนำโซอี้ไปเยอะมากๆนะ ต่อให้เซตจะตามฮะแต่ว่าเราเดิน gank แล้วเราได้ kill เนาะ มีการ fight เกิดขึ้นนะเป็นฝั่งสีฟ้านะที่ได้ Rift ไปแต่ว่าไม่สามารถเก็บได้นะแล้วตอนนี้ทีนาแมแบบบ้าคลั่งจัดเลยฮะกดโกไล่ตีนะ Fizz เดินมาปานตีใส่ไปแล้วพยายามทำ damage ใส่แล้วฆ่ามาได้ฮะตอนนี้เหลือตัวคนเดียวนะเพราะว่าเพื่อนตายไปหมดแล้วนะแต่ว่า Fizz ก็ยังไม่กลัวอะไรฮะ โดยการที่เทมนำนะแต่ว่าถ้าตายตอนนี้จะเสีย Dark Seal ไปเยอะมากๆนะ แล้ว blue buff ตัวนี้โอ้ยเล็กสายได้ไปอะ ตอนนี้เริ่มดันเลนสู้โซอี้ได้แล้วนะ skill ใส่ wave ทีเดียว wave หายหมดเลยนะ อัพ skill E นำมา ดันเลนเสร็จนะตำราเดิมนะเดินวนเดิน gank เดินหายและยิ่งเราออกสแกนมาด้วยเนี่ยเราต้องเดินบ่อยๆเนาะเพื่อเคลียร์วอร์ดเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนเราจะเล่นง่ายนะตอนนี้เดินมาเจอบิดแข้งนะบิดแข้งอยู่ตัวคนเดียวหรือเปล่าอะแทงเข้าไปตอนนี้โซอี้ปาหลับใส่ไปแต่ว่าบิดแข็งนะมันเป็นตัว sup ที่อึดอยู่พอสมควรนะ แล้วรอดไปได้นะเป็นการตัดเลือดอุ้ยแล้วตัดใจดึงสวนกลับเพราะมากดใบ้นะ Fizz ก็เดินใส่ตามฮะ โอ้โอ้ยใครสากด ulti มายิงเกฟใส่ไปฮะตอนนี้ Fizz พยายามบัง skill ให้เกฟนะแล้วปา ulti สวนกลับไปโดนใครสาไปเต็มๆฮะแล้วงำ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 โอ้โหเป็นนามีที่ได้ kill ไปฮะ Fizz เหมือนว่าจะหิวหรือเปล่าเพราะว่าโซอี้เหมือนจะไม่มีแฟลชนะฮะ Fizz นะฮะช่วงนี้เนี่ยจะเล่นเป็นลูเดนกันโอ้โหแล้ว trade ใส่โซอี้ไปแรงมากๆ เพราะว่าลูเดนเนี่ยมันแรงมากๆนะโอ้โหแล้วตัดสินใจเดินเข้าไป solo queue เลยฮะ ใช้เงินตบหน้านะจังหวะเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็ยืนเลนแบบว่าง่ายจัดเลยนะเดินไปไหนก็ได้ kill อะ อู้แล้วทีนาแมโผล่มานะจะมีเล็กไซหรือเปล่าแต่ว่าทีนาแมไม่มี ulti นะ Fizz รู้นะทีนาแมเพิ่งกดไปข้างบนฮะ โอ้โอเคได้ kill มาฮะโอ้ ง่ายไปหมดเลยฮะทำอะไรก็ดูง่ายเนาะหลังจากที่ได้ kill แบบต้นเกมมา กลับเข้าเล่นมาอีกครั้งฮะตอนนี้ถึงเวลาถ่ายป้อมแล้วนะโซอี้โผล่มาฮะตอนนี้แต่เหมือนกับว่าจะทำอะไร Fizz ไม่ได้แล้วโดน Fizz ปา ulti ใส่ไปฮะน่าจะเรียบร้อยฮะ โอ้ ตอนนี้ Fizz มายืนอยู่เลนข้างเป็นหลักนะพยายามที่จะเล่นแบบ solo queue เอานะจะไม่เล่นแบบ teamfight มากเพราะว่าเมใจเยอะฮะหวง มาตอนนี้ หนึ่ง วี สาม นะปา ulti ไปแต่ว่าไม่โดนนะแทงสวนใส่บิดแข้งไปเจ็บมากๆนะบิดแข้งครึ่งหลอดฮะอู้แล้วหลบหลับมาได้ฮะแทงใส่ไป auto รักษา skill E แบบเยี่ยงชีวิตนะ ไม่ใช้แบบโมซัวฮะ เรารอดมาได้ฮะ เลนบนมีการไปดักจับกันนะเป็นโยลิกฮะที่พยายามหนีเอาชีวิตรอดอยู่นะ ulti Fizz กำลังจะ cooldown มาฮะแล้วโยลิกโอ้โหโดน damage ไปเยอะมากๆฮะหายไปเลยปา ulti ใส่บิดแข้งไปตอนนี้บิดแข้งกด ulti นะแล้วกดแฟดหนีไป ถ้าจะแฟดแบบนี้ระวังนะฮะโดน ulti Fizz อยู่แล้วจะแฟดเนี่ยระวังโดนเพื่อนนะฮะ จะยืนเลนข้างเป็นหลักนะจะไม่ค่อยเล่น fight กับเพื่อนสักเท่าไหร่นะ Fizz ตัวนี้ น่าจะยังไม่มีซอนย่าแหละผมว่า ถ้ายังไม่มีซอนย่าก็ยังไม่อยากจะไป fight เนาะ stack ในใจมันเยอะอะเออถ้าเราเล่นตัวแบบนี้แล้วเราออกในใจมาเนี่ยเราต้องรักษา stack นี้ดีๆนะ เราอย่าแบบว่า เอาชีวิตไปเสี่ยงอะเพราะว่า stack มันหายากมากฮะแล้วตายครั้งหนึ่งนี้มันหายเกือบหมดเลยนะ ต้องรักษาดีๆฮะ stack ในใจ ตอนนี้ได้ซอนย่ามาแล้วนะเดี๋ยวมาดูว่าการเล่นเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่าว่าจะเริ่มเข้า fight เริ่มแบบเล่นกับเพื่อนหรือเปล่านะ ตอนนี้เดินมาเจอไคสารนะแล้วโอ้ยังไม่กด ulti ใส่ไปโอ้ย แล้วเข้าไปฆ่าโซอี้มาได้ฮะตอนนี้เล็กไซโผล่มานะอู้ dodge skill สวยฮะตอนอู้แต่กดซอนย่าไปไม่ทันนะเล็กไซกดแฟดมาฮะ Fizz ยังมีกระโดดอยู่นะ ปับปับโอ้โหโว้โว้โว้โอ้ยแต่ว่าเล็กไซมี ulti อยู่ฮะเป็นการแลกมาหนึ่งต่อสองนะ ก็ถือว่าโอเคฮะตัด carry ฝั่งตรงข้ามไปได้สองตัวเลยนะทั้งมีทั้ง เอ ดี ว้าว น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนก็น่าจะตีบ้านไปเรื่อยๆนะเกมนี้ผมว่าดีมากๆนะ จุดที่ผมรู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากคลิปนี้คือการกลับบ้านครั้งแรกของ Fizz อะ มันเป็นการกลับบ้านที่ผมแทบจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะแบบกลับแบบเนียนๆแล้วกลับจริงๆอะกลับไปขึ้นเป็นรองเท้ามาขึ้นเป็น Dark Seal มาแล้วก็ขึ้นเป็นสแกน แล้วพอกลับเข้าเลนมานะมันเป็นจังหวะที่โซอี้เนี่ยต้องกลับบ้านเหมือนกันนะ Fizz ได้จังหวะในการดันปุ๊บเดินไป gank ที่เลนล่างได้มาสอง assist ฮะกลับเข้าเลนมาทนทนนิดหน่อยนะเพราะว่าไม่มี ulti พอ ulti ขึ้นปุ๊บดันเสร็จขึ้นไป gank ที่เลนบนฮะ ขึ้นไปเจอป่าฆ่าป่าแล้วก็ไปฆ่าทินแมร์ต่อนะหลังจากนั้นก็คือ snowball มาเรื่อยๆนะแล้วก็เล่นแบบว่ารักษาเมใจอ่ะมันก็เลยทำให้เกมนี้เนี่ยเกิดไปได้ตลอดนะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยฮะใครอยากให้เล่นตัวอะไรก็บอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ